ครับผมก็ขอสวัสดีคุณป้ามาก่อนเลยเนาะคุณป้า คุณพ่อคุณแม่ คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยครับผมก็ อันนี้ผมเพิ่งเลิกงานมานะอันนี้ชุดทำงานผมเองกางเกงก็ดีที่สุดแล้วที่มี ณตอนนี้ โอเคโอเค ปิดก่อน อันนี้เพิ่งเลิกงานมาก็เลยมาเปลี่ยนดินชมนะชมไม่ได้เปลี่ยนดินก็ไม่สวยนะอันนี้ชมธรรมดาแหละนะแต่ว่าเวลาที่เขาโตขึ้นเขาจะเป็นไม้ที่สวยมีฟอร์มแล้วเราค่อยสร้างฟอร์มเอาทีหลังนะเป็นไม้ที่มีตำหนิที่ไม่ได้เสียบนะ ไม้แบบนี้ไปเสียบไม่ติดนะกิ่งไม่สมบูรณ์ใช่ไหมแบบนี้เสียบไม่ได้นะครับผม ต้องเลี้ยงเป็นไม้โตให้สวยๆนะแต่ว่าถ้าเราให้น้ำให้ปุ๋ยดีๆเปลี่ยนดินดีๆเราก็จะมีกิ่งแบบนี้สวยๆเสียบได้เหมือนกันนะ เนี่ยเสียบได้เหมือนกัน อันนี้กิ่งเนี่ยกิ่งตัวเดิมเขาเห็นไหมอันนี้เป็นไม้เสียบนะ เปลี่ยนดินตัวนี้ไม่ค่อยได้ดูแลเลย ไม่เคยเปลี่ยนดินนะอันนี้เปลี่ยนดินวันนี้มีโอกาสดีมาก เห็นไหมกิ่งสวยเลย อันนี้ดอกชมพูสวยมากนะจริงๆดอกสวยนะดูในเลนส์กล้องอาจจะไม่เท่าไหร่นะ หรือจะตัดเสียบดีไหมเนี่ยฮะเนาะจะได้แบบดอกชั้นเดียวที่ชมพูสวยๆอีกแบบหนึ่งนะครับผม อันนี้เขาเกิดเองนะ วันนี้ก็ขอบคุณคุณป้ามากนะครับผมที่ช่วยรับชุดนั้นไปนะ ขอบคุณมากๆครับผมจอชมผมไม่สวยนะ ไม่งามก็มีคุณป้าทักมาอยู่โทรมานะครับผมขอโทษด้วยไม่ได้จัดให้ดู ไม่งามจริงๆนะไม่งามไม่สวยจริงนะครับผมบอกว่าอันนี้เรื่องจริงนะไม่สวยแล้วก็ไม่งามจริงนะครับผมไม่สมกับ เงินที่ท่านจะจ่ายให้ ไม่สมกับราคาที่ท่านจะให้มา คือไม่งามมาแหละถ้าจะขายถูก มันก็ไม่ได้อะไรเลยนะถ้าขาย มีราคาหน่อยมันก็ ไม้มันด้อยเกินไปมันไม่งามครับ ผมขอโทษด้วยนะ ไม่ใช่ว่า ไม่อยากขายนะ ก็มีบางครั้งเสียมาเห็น ว่ารวยแล้วมั้งไม่เห็นขาย ดวงเกงผมเนี่ยตัวนี้ดีที่สุดนะที่ผมใส่มีสองตัวใส่เปลี่ยนกันไปทำงาน แต่ว่าก้นขาดหมด <laughs> เดี๋ยวหาเงินซื้อ วันนี้ขออนุญาตนะพูดทางนี้ได้ไหมครับผมพอดี แต่ก่อนผมมีพี่สาวนะ ที่รู้จักคุ้นเคยแล้วก็ นะท่านช่วยซื้อมาจากผมนะ ท่านอยู่ที่พี่สาวอยู่ที่พิจิตรนะ พี่สาวเคยส่งยามาให้นะ เป็นยาส่งให้เอามาให้แม่ผม พี่สาวให้ฟรีนะ พอดีผมทักไปในไลน์พี่ก็เงียบไปไม่รู้พี่ <laughs> ยังไงบล็อกหรือยังไงไม่รู้นะ ก็ ว่าจะทักไปว่าจะถามซื้อยานะเผื่อพี่รับชมนะเผื่อพี่ได้รับชมว่าพี่จะขายราคายังไงนะครับผม แต่ก็ยังไม่มีตังค์หรอกให้ผมหาตังค์ก่อนผมอยากรู้ราคาเฉยๆอยากรู้ราคาไว้ เผื่อสิ้นเดือนผมมีเงินผมจะได้ซื้อนะครับผมอยากรู้ว่าราคาแพง ไหมที่พี่ส่งมาให้ พี่ส่งยามาให้แม่ พอดีแม่แกบ่น แบบว่าแทบบอกทุกวันเลยนะบอกว่า ยาตัวนั้นซื้อมาจากไหน ซื้ออีกได้ไหมแกก็พูดอยู่ทุกวันทุกวันผมก็ พยายาม <laughs> อยากติดต่อพี่แต่ว่า อันนี้จะขอซื้อนะพี่ไม่ได้ขอซื้อแต่ว่าอยากรู้ราคาก่อนจะได้หาเงินถูกนะ ก็มาพูดออกอากาศแบบนี้เนาะขอโทษด้วยนะครับผมที่แทรกเรื่องแบบนี้ โอเคการชมตัวดินนะแล้วเราก็รดน้ำให้เขาทรงตัว มีการทรงตัวรากเดินแล้วก็โคนไม่นิ่มไม่อะไรแข็งแรงเหมือนเดิม ทีนี้มีปุ๋ยอะไรที่ดีนะใส่ไปเลย <laughs> งามอย่างเดียวนะครับผมงามอย่างเดียวเดี๋ยวว่างามเกินไปกิ่งยืดยาวเกินไปดีว่าอีกใส่ปุ๋ยไม่ใส่ปุ๋ยไม่งามหรอกผมทำให้ชมไม่เขาไม่งามชมผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยผมไม่มีเงินซื้อปุ๋ย ก็เอาตรงๆนี้แหละนะผมก็บอกแนะนำหมดแหละว่าจะทำยังไงจะงามได้แต่งามน้อยงามมากก็อยู่ที่เราจะดูแลอีกครั้งหนึ่งในการให้น้ำให้อะไร แต่ว่าถ้าท่านถาม แบบนั้นแบบนี้มาผมไม่มีผมก็แนะนำให้ไปซื้อมันมีหลายท่านนะหลายท่านที่ทำงานแบบผมเนี่ย หลายที่มากนะ ก็ไม่ต้องบอกชื่อเราก็รู้นะว่าที่ไหนมีบ้างนั่นแหละเราก็ไปดู นั่นแหละไปดูแล้วก็ซื้อมาเลี้ยงได้ ก็ขอบคุณนะที่จะช่วยซื้อจากผมเดี๋ยวผมไม่มีจริงๆนะผมไปทำงานผมไม่มีเวลาทำอะไรมากมายหรอกเสาร์อาทิตย์ผมก็เหนื่อยก็ล้มแล้ว <laughs> ก็นอนเราต้องนอนบ้างนะไม่นอนก็ไม่ไหวหรอกเนาะไม่ใช่เครื่องจักร ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนดินไม่กี่ต้นผมก็จะ <laughs> มันเหนื่อยมันเหนื่อยนะทำงานนั้นก็เหนื่อยแล้วทั้งวันโอเคนะขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณไม้ไม่สวยถ่ายให้ดูแบบนี้ก็ขอโทษด้วย ขอบคุณมากๆที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ